สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับสาวแบงค์วันธรรมดาชาวเรานะคะวันนี้สาวแบงค์ก็จะพามาดูตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ที่เราได้มาใหม่ก็ตอนนี้ ที่เสียงดังอยู่ตรงนี้ก็คือระบบของพัดลมค่ะ ซึ่งก็ทำการระบายความร้อนออกจากตัวตู้นะคะ โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งตรงนี้จะทำงานตลอดเวลาที่มีแสงแดดนะคะ จะร้อนนี่คือลมร้อนค่ะ ก็พัดลมก็จะปล่อยลมร้อนออกมาก็เดี๋ยวจะพาไปดู ในตัวตู้นะคะ ก็จะมีตัวล็อกค่ะ จะมีตัวปิดล็อกอยู่ ค่ะ ระบบการทำงานของตู้ก็จะเป็นตะแกรงค่ะ ที่ ทำมุมอยู่ตัวตะแกรงจะทำมุม 45 องศากับตัวกระจกนะคะ ที่เราตากกล้วย ตรงนี้เป็นกล้วยไข่กระบองค่ะ ก็เดี๋ยวสาวแบงค์จะเอา ตะแกรงมาให้ดู ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีสันของตัว กล้วยตากในตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ตัวนี้คือตู้ตากนะคะ ตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์ก็ลองมาดู สี เนี่ยค่ะ ก็มาดูสีของตัว กล้วยที่ตากโดยตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์ก็ จะมีสีที่ยังคงสวย แล้วก็ ยังจะมีความนุ่มไม่แห้งค่ะ ก็ปกติที่สาวแบงค์ตาก มันบังเงา ตากแบบ ที่ให้กระด้งสัมผัสกับแดดโดยตรง โดยที่ไม่ได้ผ่านตู้ ก็เนื้อของกล้วยมันจะแห้งค่ะ สักประมาณ แดดที่3แดดที่4มันก็จะแห้ง แล้วก็ให้สีที่ไม่สวยนะคะ แล้วก็แข็ง แต่ว่าตัวตู้ตรงเนี้ย ค่ะ ขนาดความกว้าง 1 เมตรคูณ 1.5 ก็จะตากได้อยู่ ต่อครั้งก็จำนวนกล้วยก็ประมาณ 2-3 เครือโดยประมาณ อันนี้ของสาวแบงค์มันเป็นกล้วยไข่กระบองค่ะ แกะมาอยู่ที่ประมาณ5 หวี 5-6 หวีนะคะ ก็ตัวปริมาตรที่ตากได้นี่ยังไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวจะลองตากให้ดูก่อน ก็จะพามาดูไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวตู้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตากได้แค่กล้วยอย่างเดียวนะคะแฟนเพจก็อยากจะตากอะไรก็สามารถตากได้เนาะ ซึ่ง ตัวของ เนื้อกล้วยที่ว่ามันยังชุ่ม และยังไม่เหนียวเนี่ยค่ะยังไม่แข็งเนี่ย เพราะว่าตัวนี้พัดลม ระบายความร้อนมันจะทำหน้าที่ระบายความชื้นสัมผัสออกมา ซึ่งจะทำให้ของที่เราตากไว้ในตู้เนี่ยค่ะ มันก็จะแห้งเร็วแล้วก็ แห้งโดยทั่วกันเนี่ยค่ะ ก็ สาวแบงค์พอใจใน ตัว ผลการตากอันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะซึ่งอุณหภูมิภายในตู้ตากเมื่อกี้ ลองสัมผัสดูก็คิดว่ามันจะสูงเป็น2เท่า นะคะจากอุณหภูมิข้างนอกเนาะก็ เดี๋ยวไว้สาวแบงค์ก็จะพามารีวิวดูบ่อยๆนะคะก็แฟนเพจก็ใช้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเอาเองนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ